หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะปะปุปะปุปะปุปะ
ไม่เจอกันตั้งนานคิดถึง FC ทุกท่านนะครับผมร้านอร่อยรสเด็ดจากช่อง Rolllife นะครับวันนี้จะพาทุกคนมากิน หมูกระทะ <laughs> เป็นหมูกระทะเกาหลีร้านจ่าอูหมูเกาหลีเอ้ยหรือหมูกระทะเกาหลีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอยู่ตรงย่านเมืองทองธานีนะครับผม ชื่ออะไรวะจ่าอูหมูเกาหลีเอ้ยถูกแล้วนั่นแหละนี่นะครับผมดูน้ำจิ้มนะครับให้มาเป็นโถแบบนี้เลย โถใหญ่ๆแบบนี้เลยคือไม่ต้องไปเรียกพนักงานมาคอยเสิร์ฟน้ำจิ้มนะครับผมแต่ผมชอบน้ำจิ้มตรงนี้เขาใส่งาเยอะมากอันนี้เป็นชุดผักนะครับผม แล้วก็ผมชอบโต๊ะเขามากเลยครับโต๊ะเขา ทำออกแบบมาได้ดีนะส่วนสูงขนาดแล้วก็ วางเตาถ่านร้อนๆแบบนี้เลย ไฟแรงไม่แรงดูเอาเองครับผม ถ่านจัดเต็มแบบนี้ ปิ้งกันสนุกแน่นอน เอาล่ะไปลุยกันเลยดีกว่า ก็ไม่รอช้าเติมน้ำซุปลงไปก่อนเลยตอนนี้เขาก็คลายล็อกนะครับผมกลับมาทำคลิปอีกครั้งนะครับผมร้านอร่อยรสเด็ด เอาล่ะจ้างเด็กเสิร์ฟน้ำแข็งมาด้วยอ่ะเติมละไอ้น้อง นี่กระทะพร้อมแล้วเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักหน่อยหนึ่ง ดูนะครับเพื่อนๆบรรยากาศเป็นไง รถลานี่คือตอนมาสักประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับผม มารับแฟนกลับบ้านนะครับผมแฟนอยากกินครับเอาละตอกไข่ลงไปก่อน แล้วก็สูตรเดิมคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อความนุ่มนวลของ ส่วนผสมนี่จุบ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  ดูนี่สิ มีซีฟู้ดด้วยนะปลาหมึก ทุกอย่างอะรวมอยู่ในเนี้ย
แต่มันไม่มีหมี่
สั่งได้มีอยู่
ไม่มีอ่ะ
อ้าวไม่มีวะ มีวุ้นเส้น
เทน้ำจิ้มเหรอ
เธอเอามันหมูวางกลางก่อนดิ
น้ำจิ้มจะเทไหมหรือว่า
เธอคลุกมันหมูไปแล้วอ่ะ มันหมูวางตรงกลาง หาเลย
อันไหนวะ
เธอคลุกไปเมื่อกี้
เนี่ย
เจอแล้ว เอาละเราจะใส่ทุกอย่างที่มีลงไปนะครับผม เริ่มต้นด้วยมันหมูแล้วก็ตามด้วยหมู หมูของเขาที่ร้านนี้นะไม่ใช่หมูดึงนะหมูดึงหมายถึงหมูที่มันแบบอมน้ำดึงๆอ่ะ ดูจาก หน้าตาแล้วน่าจะเป็นหมูที่หมักนะครับผม มาหมักเองนะดูนะ ถ้าคุณไปกินหมูกระทะบางร้านก็ใช้หมูดึงๆนะหมูอมน้ำอ่ะแบบนั้นจะไม่อร่อยนะครับผมซึ่งผมก็จะไม่ชอบกินนะครับผมร้านแบบนั้นที่เอาหมูดึงมานะครับผมมันบวมน้ำอ่ะเนาะเพื่อนๆเคยกินไหมหมูบวมน้ำอ่ะดูน้ำจิ้มนะครับผมน่ากินมาก
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะปะปุปะปุปะปุปะ
ลาพวกไอดอลมันจะไปรีวิวสาขาอื่นไงจ่าอูอ่ะ ผมก็ตามคลิปพอมันมาสาขาใกล้บ้านก็แบบ เธอกินดิเธอจะได้รู้ ขายนานเลย อร่อยไหม มามาปะมามาปะน้ำจิ้มมามาที่เราตามหาปะ
น้ำจิ้มอร่อย
เออมันอร่อยที่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแล้วใส่งาเยอะ
เหมือนมามาปะเหมือนมามาปะ
กลมกล่อมมากน้ำจิ้ม
เออ
น้ำจิ้มมันจะมันๆอ่ะ มันๆงา
แล้วมันจะเผ็ดๆหน่อยอะ สามชั้น
เอา3ชั้นเลยเหรอ
ต้องสามชั้น
ยกมาจิ้มหนึ่งให้เห็น <laughs> เกลียด reaction มึง
น้ำจิ้มดีมาก
วิจารณ์เลยวิจารณ์
น้ำจิ้มดี น้ำจิ้มดีอ่ะ อร่อย
อุ้ยไม่เลยแบบ กลับไปหน่อย
เธอ
เผลอแป๊บเดียวถ่านร้อนจัดไหม้แล้ว
ฝั่งเธออ่ะ
เมื่อกี้แม่งแบบยังทำท่าไม่สุกอยู่เลย ใส่น้ำเพิ่มดิเธอน้ำซุปอ่ะ
น้ำจิ้มมันเผ็ดๆหน่อยไง
เธอใส่น้ำซุปเพิ่มมันแห้ง
มันเผ็ดๆเนาะเผ็ด แบบ มันดีอ่ะ
น้ำจิ้มเข้มข้น
มันเผ็ดๆแล้วออกงาๆเนาะ
น่าจะผงชูรสเยอะอยู่
หมูมันก็นุ่มนะ
กุ้ง
มันเผ็ดอ่ะน้ำจิ้มมันดีอ่ะ แต่คนไม่กินเผ็ดอ่ะแต่แบบ อาจไม่ชอบแต่กระทะมันไหม้เร็วไปหน่อย
จากกุ้งนี้เป็นกุ้งดึงแล้วนะ
เออแต่กระทะมันไหม้เร็วไปอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวย่างแป๊บเดียวก็เลิกแล้ว เติมหมูเติมอะไรเลย ใช้แฟนอย่างเดียวครับตอนนี้
แต่ถ้าคนไม่กินเผ็ดอาจจะไม่ชอบปะ เพราะว่ามัน
มันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นปะ
แต่มันก็ติดลิ้นอ่ะ
เผ็ดเหรอ
ก็ไม่ได้เผ็ดมากแต่แบบคนไม่กินเผ็ดอ่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาลองกินนะครับผมจ่าอูหมูเกาหลีนะครับผมก็มาลองกินได้นะครับผมก็น่าจะมีหลายสาขานะครับผมแต่อันเนี้ยผมมาลองสาขาที่ย่านเมืองทองธานีนะครับผม มันก็อร่อยนะครับผมน้ำจิ้มเนี่ยคือเด็ดเลยแหละ การบริการของเขาก็คือเขาจัดชุดไว้แล้วนะคือผมมานั่งแป๊บเดียวอ่ะ ก็พนักงานมาเสิร์ฟไวมากนะครับผมบริการดีนะครับผมชุดนี้เป็นชุดเล็กนะครับผมน่าจะเป็น399ครับผมจำไม่ผิดไม่299ก็399ก็มากิน2คนก็สั่งชุดเล็กก็พอนะ อิ่มกำลังดีเลยแหละ หรือว่าถ้าใครกินจุหน่อยก็สั่งชุดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ได้แต่ผมชุดเล็กก็พอละเนี่ยกินกับแฟนชิวๆนะ เป็นอีกหนึ่งมื้อที่อร่อยเลยทีเดียว ร้อน ก็วันนี้ Rolllife ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับดูสิครับกินจนเกลี้ยงเลยทีเดียว <laughs> ถ้าดำปีเลยครับผมโอ้
กินกระทะได้นี่คือกินไปแล้วนะ
เจ้าของร้านต้องภูมิใจอ่ะ กินเกลี้ยงแบบเกลี้ยงสะอาดเอี่ยม คุ้มค่า